ติแดดเมืองไทยหรือแดดเมืองนอกทำไมมันร้อนร้อนเลยขนาดนี้มันร้อนมากเลย ที่นี่นะคะจะมีเป็นสะพานทอดยาว 1 กิโลเมตร ด้านข้างจะเต็มไปด้วยต้นปงหลากหลายชนิดเลยค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนกำลังเดินทางไประยองงั้นเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยค่ะ ในรถนี่แบบของเยอะแยะมากเลยนะคะ ของเต็มไปหมดเลย ติแดดเมืองไทยหรือแดดเมืองนอกทำไมมันร้อนร้อนเลยขนาดนี้ มันร้อนมากเลย นี่ค่ะเราก็ถึงกันแล้วนะคะ ทุ่งโปงทองค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ นี่นะคะถ้าเราจะไปเราก็ต้องนั่งรถสามล้อไปนะคะ ไหนคะ
คนละ5 บาทค่ะตรงปากทางเข้าค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะเป็นขนมกะลานะคะ เป็นขนมโบราณมั้ง เหมือนกะลาค่ะ อันนี้นะคะเป็นทางเข้าทุ่งโปงทองค่ะ นี่นะคะก็จะมีเป็นล่องเรือชมธรรมชาติด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมทุ่งโปงทองกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะที่เราจะเดินไปก็คือเป็นป่าโกงกางแล้วก็จะเดินไปชมธรรมชาติไปสักประมาณ 1 กิโลเมตรค่ะงั้นเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเลยค่ะไป ตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะ เป็นต้นโปงแดงโปงขาวค่ะ สวยมาก เขียวอลาม สวยเวอร์ จุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดเนินให้เราเห็นวิวทิวทัศน์นะคะ เหมือนอยู่เหนือต้นไม้เนาะประวัติความเป็นมาของที่นี่ ชาวบ้านในพื้นที่ แต่เดิมทำไร่ทำสวนทำนา แต่สถานที่แห่งนี้ก็ได้ทรุดโทรมลงไป ชาวบ้านจึงร่วมแรงร่วมใจทนุบำรุงให้ที่นี่เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมค่ะ ที่นี่นะคะจะมีเป็นสะพานทอดยาว 1 กิโลเมตร ด้านข้างจะเต็มไปด้วยต้นปงหลากหลายชนิดเลยค่ะ
ต้องหวันไหวรอยเก็บทุกมาลัยทักเธอไว้ในใจเพื่อคงกลิ่นหอมไว้อย่างนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินกลับไปขึ้นเรือกันค่ะ
เย้
นี่ค่ะเราขึ้นเรือชมธรรมชาติกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เย้
เอ๊ไปแล้ว ว้าววิวสวยมากเลยเนาะ ว้าย เราจะทำ ที่นี่นะคะลมก็เย็นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ สิ่งแวดล้อมคือดีมากๆ แล้วก็ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ออกทะเลใหญ่แล้วค่ะ โอ้อันนี้น้ำมันก็ลึกขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะ
ตอบ
อุ้ย เฮ้ยปลาไอ้แกปลาดิ้น สำหรับจูนนะคะ จูนคิดว่าสถานที่ท่องเที่ยวเนี้ยเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และเราได้เจอต้นไม้หลากหลายชนิดทั้งป่าโกงกาง และเราก็ได้มาสัมผัสธรรมชาติตอนอยู่ในเรือด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์
Subscribe
อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
และสำหรับสัปดาห์หน้าพวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน ติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เป็นขนมที่เราซื้อมาจีนเริ่มหิวแล้ว
หิว